วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนๆนะครับที่เป็นนักศึกษาทันตแพทย์ วันนี้เราจะพาไปแชร์แง่มุมต่างๆในเรื่องของการเรียนการใช้ชีวิต หรือว่าสิ่งต่างๆที่หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้จักเกี่ยวกับคณะทันตแพทย์ซึ่งอย่างตัวผมเองตอนปีหนึ่งนะครับหลายๆอย่างมันก็ดูมันเหมือนปีหนึ่งทั่วๆไปถูกไหมครับแต่ว่าพอขึ้นปี2มาอย่างเงี้ยครับมันเหมือนแบบจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยสิ่งที่แบบเราไม่คิดว่ามันจะเจออย่างเงี้ยแบบต้องเรียนด้วยเหรอวะอะไรอย่างงี้ก็ครับแบบมันก็จะมีการแบบการแว็กแบบนี้ที่แบบ เราก็เพิ่งมารู้จักอีสิ่งนี้ตอนอยู่ปี2แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบพวก mounting ตรงนี้เลยที่เราโชว์ไว้นะครับอันนี้เป็นคลิปการ mounting ที่แบบ การ mounting ก็คือแบบเป็นการเอาปูนมาผสมกับน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาไปเมาส์เพื่อให้ฟันบนกับล่างนะครับมันสบกันซึ่งปัญหาก็คือมันไม่สบแล้วก็พินมันก็ลอยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเมาส์ไปประมาณ2ครั้งโดนแก้ไป2ครั้งแต่ว่ามีเพื่อนแบบโดนแก้ใหม่ก็คือแบบเมาส์เสร็จแล้วก็ต้องมาเอาปูนเคาะๆต้องเอามีดมาเคาะๆปูนอะไรอย่างเงี้ยครับตามรูปเลยสภาพเป็นงั้นเลยของเราก็อันนี้แค่2ครั้งเองแต่ของเพื่อนมีแบบ8-9ครั้งก็เคาะกันไปแบบสนุกเราก็จะได้เจอตอนปี2แล้วก็พอปีขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันครับว่าในกล่องแลบที่เราเห็นแบบนักศึกษาทันตแพทย์เขาถืออย่างเงี้ยครับถือแบบหนักมากมันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะมีคำตอบให้เราไปดูกันเลยตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ชุดนิสิตตอนนี้ก็ประมาณ8โมงแล้ว8โมงครึ่งด้วย ครับเราจะไปทันเพื่อนไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสรุปก็คือเราไปทันเพื่อนนะครับ เย่ก็คือเดี๋ยวเราแบบก็ได้เอาคลิปที่เราถามเพื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนฟังว่าในแนวคิดของเพื่อนของเราอย่างเงี้ยครับคิดกับเกี่ยวกับการเรียนหรือว่าการมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงบ้างในมหาลัยนะครับเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับน้องที่กำลังฟังอยู่ก็ได้นะครับอันแรกก็คือเรากำลังถามเพื่อนว่าแบบ ในเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมถึงอยากเข้ามาเรียนในคณะนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนตอบครับ
ก็เหมือนว่าส่วนตัวก็อยากเรียนสายวิทยาศาสตร์สุขภาพอยู่แล้วเพราะว่าในสายอาชีพที่ได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยแล้วก็ถึงทันตะก็จะรักษาแค่ในช่องปากอย่างเงี้ยแต่ว่าพอจบออกมาเนี่ยมันก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ตามที่เราหวังไว้ก็เลยเลือกที่จะเข้าคณะนี้อีกทั้ง เหมือนอาชีพทันตะเหมือนไลฟ์สไตล์มันตรงกับไลฟ์สไตล์เรามากกว่าด้วยก็เลยเลือกเข้าคณะนี้ครับ
ก็คือในมุมมองของเรานะครับเราก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับเพื่อนเพราะว่าเหตุผลหลักในการเข้ามาคณะนี้ก็คือแบบว่าจบไปแล้วเราไม่ต้องไปอยู่เวรดึกเหมือนกับหมออะไรเงี้ยครับมันมีการทำงานเป็นระบบแล้วก็ค่อนข้างเป็นเวลาแบบเข้าออกเป็นเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบในเรื่องของรายได้ในการทำหัตถการในของทันตกรรมอย่างเงี้ยครับรายได้มันค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็เราก็เลยเลือกเหตุผลนี้แต่เหตุผลจริงๆก็คือเรา กลัว กลัวเข็มค่อนข้างกลัวเข็มกลัวเลือดกลัวเลือดแบบอยู่กับเลือดเยอะไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าคณะนี้ดีกว่าต่อมานะครับเราก็แบบในกลุ่มเพื่อนของเราอย่างเงี้ยก็แบบมีคนที่แบบซิ่วมาค่อนข้างเยอะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ซิ่วเหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยจะพาไปดูมุมมองเพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับการซิ่วว่าแบบคนที่ซิ่วมาแล้วจะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าหรือว่าแบบมันเพื่อนในคณะเป็นยังไงบ้างสำหรับเด็กซิ่วเองอย่างเงี้ยครับหลายคนอาจจะกลัวใช่ไหมครับตอนแรกเราก็เคยกลัวแบบนั้นแต่ว่าพอเข้ามาแล้วครับมันแบบมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเดี๋ยวลองไปฟังเพื่อนเรานะ
นะเราเชื่อเพราะว่าคณะแรกที่เราติดอ่ะมันยังไม่ตรงใจของเราเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้บวกกับคิดว่าคณะเนี้ยน่าจะเหมาะกับ ความสามารถของเราด้วยแล้วก็เลยตัดสินใจอยู่บ้านอ่านหนังสืออีก1 ปีแล้วก็สอบใหม่ ส่วนเรื่องเข้ากับเพื่อนได้ไหมเราคิดว่า ได้นะไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่า เรารู้สึกว่าเพื่อนแต่ละคนอ่ะ ซิ่วกันหลายคนมากๆแล้วก็ ทุกคนอ่ะทรีตกันเหมือนเพื่อนเพื่อนกันเลยไม่มีคำว่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเลย